เรามาถอดบทเรียนจากตัวบุคคลจากพฤติกรรมของบุคคลกันบ้างครับอาจารย์
อืม
หลายๆท่านที่สึกไปไม่ว่าจะสีกากอฟหรือแม้กระทั่งกรณีของพระบาทน้ำพุ
อืม อืม
เป็นลุคที่แบบว่า ใจบุญ ยิ้มแย้ม
อืม
มีเมตตา
อืมอืม
พูดเพราะ
อืม
อย่างเงี้ย <laughs> เรา มันเลยทำให้หลายๆคนติดกับดักนี้ไปเนี่ยอาจารย์
อ๋อ
ทีเนี้ยเราจะดูคนยังไงดี <laughs> พอจะพอจะบอกได้ไหม
โอ้ก็ยากแล้วเนาะ โอ้คงยากแหละเออยกเว้นเราเป็นแบบ
เออ
ผู้ปฏิบัติจิตจนมีอภิญญารู้วาระจิตนะเราอาจจะรู้ว่าปลอมอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม ครับ
ก็ถ้ามันออกมาจากใจท่านจริงๆซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะตั้มเขาอาจจะเย็นจริงก็ได้ใช่ไหมเออ
ครับ อืม
คือมันอาจต้องแยกขณะขณะที่โกงกับขณะที่เขามีจิตใจดีมันก็คนละเรื่องกัน
อืม
แต่ว่าถ้าไม่ใช่มันก็คือการแสดง
อืม
ใช่ไหมเออ
ครับ
ก็สมมติอย่างกรณีในอดีตอย่างเช่นพระยันตระเห็นไหม
อืม
ท่านลาสิกขาไปคนก็ยังศรัทธานะ
ครับ
ท่านก็ยังทำตัวปฏิปทาเหมือนกับพระเลยเหมือนกัน
อืม
อันเนี้ยก็อาจจะเป็น inner ของท่านจริงๆก็ได้ใช่ไหมเราก็คงวัดยากแหละว่าใครจริงใครปลอมอะเนาะ
ครับ อืมอืมอืม
อืม